สวัสดีนะครับท่านผู้ชมครับ วันนี้ผมจะมาอยู่กับเกม เอ่อ Big Rigs นะครับ หรืออ่านว่า Rigs อะไรสักอย่างนะครับ มี S อันดับแรกผมจะเข้าไปปรับ ก็ปรับแล้วครับ เอ้ย มันหายได้ อ้าวไม่ได้ อ้าวผมก็ไม่รู้นะครับ คนสร้างเขาคิดว่าอะไรเหมือนกัน ผมก็เห็นเขาเล่นๆมาก็อยากลองดูมั่ง เกมนี้นะครับ ไม่มีเสียงครับ เราต้อง เอ่อ ที่ผมมีเสียงเพราะว่าผมเอาเพลงมาใส่นะครับ ก็อาจจะรำคาญเพลงไปบ้าง ผมก็ไม่อยากให้มันเงียบเกินไปครับ ไมค์อาจจะเบาหรืออาจจะดัง คลิปอาจจะแหลก ไม่แหลกหรอกครับ ผมว่า ไปเริ่มกันเลยเดี๋ยวครับ เอา เอารถคันไหนดี วันนี้จะมาซิ่งครับ เอา เอาคนนี้ครับ ง่ายสุดละ เอาด่าน ด่านนี้ครับ มา กดอะไรเดินวะ โหลดช้าจริงๆ มาแล้ว มาแล้ว เฮ้ย อ้าว เดินไม่ได้ครับ อ๋อ เย้โหดศาสตร์ เฮ้ย โห มันโหดเกินละ เอ้ย เอ้ย เดี๋ยวก่อน มันก็หนุกหน่อย ผมว่ามันก็หนุกดีนะครับ รอแป๊บ มา <laughs> เอ่อ อืมหืม มันก็ นะ เบรกกดอะไรวะ อ๋อ อ๋อ เบรกกด spacebar นะครับ เอ้ย เอ้ย โอ้ย เอ้ย อ้าว เฮ้ย อ้าว อ้าว ไอ้เหี้ย เฮ้ย รถหายอ่ะ รถ รถโผล่มาแล้ว อือหือ ยังหล่อ ดิฟดิฟ ครับ ต้องขับถอยหลังครับ เอ้ย มัน มันแรงกว่าวะ เฮ้ย มันมันแรงกว่า เออ มัน มันโลกหมุนละ โลกหมุนครับ โอ้ อยาก อยากรู้คนสร้างเขาจะ อืม คนสร้าง โอ้โห อยากเห็นหน้าจริงครับ อะไรของ อะไรของมันวะ อ๋อ ไม่เป็นไรครับ เราถือว่ามันเป็นเรื่องผิดปกติครับ เราต้องดำเนินการต่อครับ ให้มันถึง เส้นชัยครับ ต้องให้มันถึงเส้น ไฟแดง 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 ไอสัตว์เดี๋ยวตำรวจจับ กลับมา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 ก่อน โอเคครับ ไฟแดงครับ รอไฟเขียวครับ อ้าว นี่มัน checkpoint นี่หว่า โอ้ เบอร์ละ มันก็ ถ้ามันมีแบบรถมาครับ ก็น่าสนุกนะ อันนี้เหมือนมัน open world เกินอ่ะ อ๋อ ดำดิน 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 เออ รถบินครับ รถบิน โอ้ รถบินครับ อะไรวะ ไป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  ดำดินครับอ๋อรถดินจ๋ามาแล้ว มาแรงแซงทางโค้ง อ๋อฮะ ครับ Open World ครับ มา ไปแล้วไปแล้ว ไปเขียวไปเขียวไปต่อ ไปเขียวไปต่อครับอืมต้อง แต่ผมอยากรู้ว่าขับแรงที่สุดได้เท่าไหร่ เฮ้ยไฟแดงไฟแดงอืม ไฟแดงครับไฟเขียวครับ ไปต่อไปต่อไปต่อ เกมเหี้ยมากครับก็ขอโทษด้วยครับสำหรับคนที่ชอบเกมนี้นะครับ อาจจะน้อยคนนะครับแต่ก็ไม่เป็นไรครับมันเป็นข้อผิดพลาดเล็กน้อยครับ เมื่อไหร่มันถึงเส้นชัยครับ แล้วมันขับไปถึงแปดสิบไม่ได้วะ ไม่ได้ครับอ๋อได้ครับ พอมีลุ้นพอมีลุ้น ถ้าไม่เหยียบเบรกเลยนะ โอ้ยน่าเบื่อมากเลย ไอ้เหี้ย คำหยาบคำหยาบคำหยาบ เฮ้ย เฮ้ยเอ้านี่อย่างเท่ครับ มันไม่มีกระโดดแล้ววะขึ้นเนินอะฮะฮะ ไฟแดงไฟแดงอื้อโอ้โหตำรวจจับได้เลยเฮีย แม่งเอ้ย เถื่อน ไปต่อไปต่อครับไปต่อครับ เราต้องเอาให้ถึงเส้นชัยครับ
พี่คุมมันมาตั้งแต่เด็กเล็ก
ไม่นานยังครับ ผมว่ามันไม่ใช่แล้วครับ เพราะฉะนั้นแล้วก็ ไปต่อ เฮ้ยมันมันไม่มีเลยฮะมีแต่ checkpoint นี่นะครับเส้นชัยกู ไปเลยครับไอไอหนูนักซิ่งสิงภูเขา โอ้ <laughs> เฮ้ยหนังการ์ตูนเก่า อะไรวะเฮ้ยบิดบิดเลี้ยวไม่ได้ เฮ้ยเฮ้ย เฮ้ยอ้าวผ่าไฟแดงอีกอ้าวเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย เฮ้ยไปไหน สั่งอย่างนั้น เอ้าอะไรวะ โอเคครับบ๊ายบายครับมันไม่น่าสนุกเลย